มาดูกันที่หัวข้อที่ 5 นะ ก็คือเรื่องกลศาสตร์ควอนตัมเขาบอกว่าวิชากลศาสตร์ควอนตัมมีพื้นฐานตั้งต้นมาจากทวิภาคของคลื่นและอนุภาค เป็นวิชาที่ใช้ศึกษาธรรมชาติในระดับอะตอมได้อย่างถูกต้องนะ มี 2 แบบ คือกลศาสตร์คลื่นของชเรอดิงเงอร์ และกลศาสตร์แมทริกซ์ของไฮเซนเบิร์ก อันต่อมาชเรอดิงเงอร์ได้สร้างสมการคลื่นของอิเล็กตรอนขึ้นมา โดยเขาแทนอิเล็กตรอนเนี่ยด้วยกลุ่มคลื่นนะ ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกลุ่ม และเท่ากับความเร็วของอนุภาคด้วย ดังนั้นวิชากลศาสตร์ควอนตัมนะ จึงแตกต่างกับกลศาสตร์นิวตัน ตรงที่บอกความน่าจะเป็นในการพบอนุภาคในรูปคลื่น อันนี้ไฮไลท์ไว้เลยสำคัญ ชัดๆก็คือกลศาสตร์ควอนตัมเป็นแค่เรื่องของความน่าจะเป็น จากนั้นมาดูหัวข้อที่ 5.1 เรื่องหลักความไม่แน่นอนและโอกาสที่จะเป็นไปได้ไฮเซนเบิร์กเนี่ยเขาได้ตั้งหลักไว้อย่างหนึ่งว่า เราไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่นอนถึงตำแหน่งและความเร็วของอนุภาคในเวลาเดียวกัน และก็มีสูตรอยู่ข้างล่างว่า delta x คูณ delta p มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ h bar มาเคลียร์ตัวแปรทีละอันก่อน delta x ความหมายมันคือความไม่แน่นอนทางตำแหน่ง ส่วน delta p ความหมายมันคือความไม่แน่นอนทางโมเมนตัม ซึ่งก็เขียนเป็นเท่ากับ m delta v ได้ด้วย ตามสูตรของโมเมนตัมอ่ะเติมนี้เข้าไป นิยามเนี้ยเขาเรียกว่าหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะ ซึ่งแสดงถึงขอบเขตจำกัดของการวัด ตัวนี้ไฮไลท์ไว้เลย แม้ว่าการวัดตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคจะกระทำอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว แต่ในการวัดนั้นยังมีความผิดพลาดอย่างน้อย h bar เสมอ h bar เนี่ยมันจะหาได้จากค่านิคงตัวของพลังนะ หารด้วย2พาย หมายความว่าไงถ้าดูตามสมการนี้ ถ้าเราสามารถวัดตำแหน่ง delta x ได้เป๊ะ คือมีความคลาดเคลื่อนน้อย ปรากฏว่า delta p เนี่ยความคลาดเคลื่อนทางโมเมนตัมเนี่ยมันจะต้องมาก เพราะว่าคูณกันแล้วมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ h bar ซึ่ง delta p มันจะบอกถึงประสิทธิภาพในการวัดความเร็วของสิ่งนั้นนะแน่นอนกลับกันถ้าเกิดเราวัดความเร็วได้ถูกต้องมากๆ ความคลาดเคลื่อนน้อยสุดๆ ไอ้ตัว delta x ความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมากขึ้นตาม เพราะอย่างที่บอกคูณกันแล้วมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ h bar ถ้าตัวหนึ่งลดอีกตัวหนึ่งก็ต้องเพิ่ม เช่น ถ้าพี่ให้มีคนมาวิ่งจากจุด 1 ไปจุด 2 ไปจุด 3 เราต้องการวัดทั้งตำแหน่ง แล้วก็วัดทั้งความเร็วของคนคนนี้ ถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งที่แน่นอนเมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาที อันนี้สมมุตินะ วิธีการวัดเนี่ยเราอาจจะเอาวิดีโอมาถ่ายเขา จากนั้นเราก็เล่นวิดีโอไป แล้วก็หยุดที่วินาทีที่ 2 ดังนั้นณตรงวินาทีที่2เนี่ยเราจะหาได้เลยว่าผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหน แต่ตอนที่เราหยุดวิดีโอไว้ เราจะไม่รู้ความเร็วของเขา เพราะว่าภาพมันหยุดนิ่งอยู่ แต่เราจะรู้ตำแหน่งที่แน่นอน แปลว่าถ้าเรารู้ตำแหน่งที่แน่นอน เราจะไม่รู้ความเร็ว กับการถ้าเราลองเปลี่ยนไป วัดความเร็วของเขา การวัดความเร็วเราก็อาจจะใช้สูตรที่ง่ายสุดนะก็คือ v เท่ากับ delta s ส่วน delta t เป็นสูตรหาความเร็วในเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวตรง สูตรนี้มีเงื่อนไขคือต้องความเร็วคงที่แต่นี่คิดแบบง่ายๆนะตัวอย่างที่พี่ยกเนี่ยมันเป็นแค่การเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ในหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ถ้าเราจะวัดความเร็วเนี่ย เราต้องมีการกำหนดก่อนเลยว่าวิ่งจากจุด1ไปจุด2ไประยะทาง s จากนั้นเราก็อาจจะใช้นาฬิกาจับเวลาเพื่อดูว่าเมื่อเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง s ในเวลาเท่านี้ เราก็จะคำนวณหาความเร็วได้แต่ความเร็วที่คำนวณได้จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะ จากจุด1ไปจุด3เฉลี่ยเสร็จมันก็จะอยู่ประมาณตรงกลางระหว่าง2จุดนี้ ยิ่งเราบีบช่วงเวลาให้แคบ ความเร็วที่เราจะคำนวณได้มันก็จะถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนที่ความเร็วเราเป๊ะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่เป๊ะเราจะไม่รู้ตำแหน่งที่แท้จริงเพราะว่าระหว่างที่เราทำการวัดความเร็วอยู่ วัดเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้มันก็วิ่งไปแล้ว เราก็ไม่รู้แล้วว่าจริงๆแล้วด้วยความเร็วตรงเนี้ย เขาอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่เราจะได้ความเร็วออกมาที่ถูกต้องค่าหนึ่ง แต่ตำแหน่งเนี่ยก็ไม่รู้แล้วก็ความคลาดเคลื่อนก็จะสูง ก็สามารถอธิบายเป็นรูปนี้ได้ว่า ถ้าในการหาตำแหน่งที่แน่นอน เราก็จะใช้วิดีโอถ่ายรูปแล้วก็หยุดเวลาเพื่อดูตำแหน่งแต่ณตำแหน่งนั้นเนี่ย เราจะไม่รู้ความเร็วที่แท้จริง มันก็เลยเป็นการอธิบายหลักไฮเซนเบิร์กให้เข้าใจได้ว่า ต่อให้วัดได้ถูกต้องขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังมีความผิดพลาดอย่างน้อย h bar เสมอ อ่ะเติมรูปนี้เพิ่มเข้าไป จากนั้นมาดูหัวข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือ 5.2 โครงสร้างอะตอมตามทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัม เขาบอกว่ากลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสของอะตอมนั้นอยู่ที่ใดแน่นอนหรือเคลื่อนที่ในลักษณะใด แต่บอกได้เพียงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนณตำแหน่งต่างๆเป็นเท่าใดเท่านั้น อ่ะไฮไลท์ไว้ด้วยเพราะว่ากลศาสตร์ควอนตัมเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น พฤติกรรมในอะตอม หาได้จากการแก้สมการคลื่นของชเรอดิงเงอร์ ทำให้มีผู้วาดอิเล็กตรอนรอบๆอะตอมเสมือนกลุ่มหมอกห่อหุ้มนิวเคลียสอยู่ โดยถ้ามีโอกาสพบอิเล็กตรอนที่ใดมากก็จะมีกลุ่มหมอกหนาแน่นณตำแหน่งนั้นอ่ะไฮไลท์ไว้ด้วย แล้วก็ไฮไลท์ไว้ด้วยว่าอิเล็กตรอนรอบๆอะตอมเสมือนกลุ่มหมอก แสดงว่าอันนี้จะเป็นแบบจำลองอะตอมสุดท้ายของชีตนี้ละตามทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัม หน้าตาเป็นยังไงอยู่นี้เช่นถ้ามีอิเล็กตรอน1ตัว มันก็จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางแล้วก็รอบๆเนี่ย มันก็จะมีเป็นลักษณะกลุ่มหมอกเป็นจุดๆๆขึ้นมาเป็นทรงกลมแบบนี้ ตรงไหนที่ดูมีหมอกหนาแน่นก็แปลว่าตำแหน่งนั้นมีโอกาสเจออิเล็กตรอนเยอะ อ่ะเติมนี้เข้าไปด้วย มาดูกันที่ EX 51 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ อ่านโจทย์ดูเลยครับเขาบอกว่า อิเล็กตรอนอนุภาคหนึ่งประพฤติตัวเป็นคลื่นในช่วง1คูณ10กำลังลบ8เมตรถึง3คูณ10กำลังลบ8เมตร ตัวแรกก็เขียนตัวแปรเป็น x 1นะครับ อันที่ 2 เขียนตัวแปรเป็น x 2จงหาค่าความผิดพลาดในการวัดความเร็วของอิเล็กตรอน อันนี้ก็ตั้งตัวแปรเป็นเดลต้า v จากการใช้เครื่องมือวัด อันนี้เราจะใช้สูตรหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก สูตรคือเดลต้า x คูณเดลต้า p มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ h bar นะครับ เดลต้า x คือความไม่แน่นอนทางตำแหน่ง ส่วนเดลต้า p คือความไม่แน่นอนทางโมเมนตัม โดยโมเมนตัมเราสามารถหาได้จากมวล m คูณกับเดลต้า v นะครับ เดลต้า v ก็คือความไม่แน่นอนทางความเร็ว หลักเนี้ยมันแสดงถึงขอบเขตจำกัดของการวัดนะครับ แม้ว่าการวัดตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคจะกระทำอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว แต่มันยังมีความผิดพลาดอย่างน้อย h bar เสมอ พูดง่ายๆคือถ้าเดลต้า x ถูกต้องนะครับเดลต้า v ที่อยู่ใน p ก็จะคลาดเคลื่อนเยอะ กลับกันนะครับเดลต้า v ถ้าเราวัดได้อย่างถูกต้องนะครับ มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนน้อยนะครับเดลต้า x ความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่งก็จะมากขึ้นตาม เพราะ 2 ตัวนี้คูณกันแล้วเนี่ยมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ h bar ครับ ถ้าตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ต้องลดจากการอ่านโจทย์ดูเขาถามหาเดลต้า v คือความผิดพลาดในการวัดความเร็ว เราก็ตั้งสูตรเลยคือเดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าหรือเท่ากับ h bar นะครับ หลักความแน่นอนของไฮเซนเบิร์กเดลต้า p ของเราเปลี่ยนเป็น m เดลต้า v ได้ h bar มันจะหาได้จาก h ส่วน2 พายครับ h คือค่านิคงตัวของพลังนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 6.6 คูณ 10 กำลังลบ 34 เวลาสอบก็ดูด้วยนะครับว่าให้มาไหม แต่ถ้าเกิดไม่ให้มาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับ เราจะต้องจำค่าคงตัวของพลังให้ได้ จากนั้นเรามาดู delta x delta x คือความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่ง เขาวัดได้ตั้งแต่ 1 ถึง 3 คูณ 10 กำลังลบ 8 ความคลาดเคลื่อนเราก็คือจับเอา 2 ตัวนี้มาลบกันครับ เพราะนี่คือมันวัดได้ตั้ง 1 ถึง 3 จับมาลบกันความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่งก็จะอยู่ที่ 2 คูณ 10 กำลังลบ 8 ครับ ส่วนมวลอิเล็กตรอนก็คือ 9 คูณ 10 ลบ 31 ครับ ใส่เข้าไปเดลต้า V จะหา h แทนเข้าไปแล้ว 6.6 คูณ 10 ลบ 34 2 อยู่ตรงนี้พายมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 จากนั้นเป็นขั้นตอนการคิดเลขครับ เอา 2 ตัด 6.6 ได้ 3.3 22 ส่วน 7 เป็นหารซ้อนหารนะครับ 7 ที่อยู่ด้านล่างมันก็เลยพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ อยู่ตรงนี้ กลายเป็น 7 ส่วน 22 ไปคูณกับ 33 คูณ 10 ลบ 35 ครับ เพราะว่านี้ 3.3 คูณ 10 กำลังลบ 34 นะครับ ก็เลื่อน 1 ตำแหน่ง ก็เลยกลายเป็น 33 คูณ 10 กำลังลบ 35 ครับ จะได้ทำให้คิดเลขง่ายขึ้น อีกฝั่งหนึ่ง3กับ1ลบกันได้2ครับคูณ10กับลบ8กลับมาที่ฝั่งนี้เอา11ตัดครับ22เหลือ2ตัด33นะครับก็เหลือ3จากนั้นเราก็3ฝั่งนี้ไปตัดกับ9นะครับได้3ฝั่งนี้มันก็เลยเหลือเป็น7ส่วน2ครับคูณด้วย10กำลังลบ35อีกฝั่งหนึ่ง2คูณ3ได้6นะครับลบ8กับลบ31มันก็กลายเป็นคูณ10กำลังลบ39เราก็ย้ายตัวนี้ลงมาฝั่งนี้ครับ จากนั้นก็คิดเลขต่อ2คูณ6ได้12 10กำลังลบ39พลิกขึ้นไปข้างบนครับกลายเป็น10กำลัง39ไปรวมกับ10กำลังลบ35ก็กลายเป็น10กำลัง4ครับ7หาร12ได้ 0.5833 คูณอยู่กับ10กำลัง4นะครับก็จะกลายเป็น 5,833 เมตรต่อวินาที เดลต้า V ของเราก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ 5,833 เมตรต่อวินาที ถือว่ามีความคลาดเคลื่อนเยอะครับ คิดความเร็วได้เท่าไหร่มันจะคลาดเคลื่อนไปตั้งเกือบ6กิโลครับ ในเวลา1วินะครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าความคลาดเคลื่อนทางตำแหน่งถือว่าน้อยมากนะครับคืออยู่ในระดับแค่10กับลบ8ความคลาดเคลื่อนทางความเร็วมันก็เลยสูงเป็นไปตามหลักความแน่นอนของไฮเซนเบิร์กครับ